Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะครับผมกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่น2นะครับผมโอ้โหเสียงลงเลยมาถึง <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับอ้าวลีกเป็นยังไงบ้างครับทัวร์นาเมนต์จะจบลงใน2 ทุ่มนี้แล้วนะครับผมนะ ใครเป็นตัวเต็งชูมือหน่อย โดยเฉพาะผมตัวเต็งอยู่แล้วล่ะไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> ที่กลับมาในค่ำยังไม่ค่ำมาเย็นๆนี้นะครับก็สรุปผลลีกหน่อยดีฝ่านะไหนๆก็ไหนๆนะครับ อ๋อผมก็อยู่ rank Dominator อันดับที่ 94 นะครับมีแต้มอยู่ 1,251 นะครับผมผู้รั้งท้ายมีแต้มเฮ้ย 1,202 แล้วเหรอชิบหายจะจัดเลยทีเดียวเดี๋ยวก็จะไล่ทันแล้วมั้ง ดูผู้นำสูงสุดเด้ผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่ 2,714 นะผมโอ้ยเขาลอยลำแล้วอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆอ่ะ <laughs> ไอเราไม่ต้องสุดยอดหรอกเอาแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอุ้ยไปตีหนีอีกสัก2ทีก็เอาสัก 1,300 ก็พอห่างสัก100นะชนะอีกสัก2ที <laughs> อ่ะ สำหรับลีกแล้วสำหรับผมแล้วนี่มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ ตอนนี้นะวงเล็บ <laughs> ยากดิไม่ใช่ง่ายนะเมื่อเช้านี่โอ้โหตกจะจัดเลยนะ ผมอยู่อันดับที่ 27 นะครับแหลงทองนะครับผมอ่ะที่ผมเข้ามาเย็นนี้ก็1สรุปผลลีกนะครับ2ก็คือแอบเข้ามาดูอันนี้นะครับผม ไม่ใช่อันนี้กดผิดโทษทีทุกคนอันนี้นะครับผมดูว่ามันใกล้หรือยังนะครับผมพร้อมที่จะรับแล้วนะครับอย่าลืมนะครับยังเหลือเวลานะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะเพราะว่ามันได้ 516,000 แล้วนะครับมันขาดอีกแค่นิดเดียวเองเพราะว่าเขาต้องการ 550,000 นะก็คือฟักนกนะครับฟักนกตัวไหนก็ได้นะครับระดับไหนก็ได้นะครับคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับทันทีนะครับของข้างในนะครับแบบตัวเนี้ย ของผมฟูพอดีเต็มวะ <laughs> มันเต็มพอดีนะครับอ่ะมาไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับอันดับผลลีกก็พูดบอกไปแล้วอะไรก็พูดบอกไปแล้วนะครับลีกหน้าผมลืมพูดถึงลีกหน้าไปเลยลีกหน้าก็แน่นอนแล้วนะครับนั่นก็คือหัวง่ามนะครับผมนั่นก็เป็นนกอีกตัวหนึ่งนะครับนิกโตซอรัสนะครับผม <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นนกตัวใหม่นะครับ ก็ใหม่ ใหม่เลยแหละถ้าพูดกันตรงๆเพิ่งเปิดไปลีกหนึ่งนะก็มีคนอาจจะมี level max แล้วนะเพราะว่ามันเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ทีนี้เปิดเป็นครั้งที่2นะครับศึกทวงแค้นต้องมาอีกแล้วนะครับ ในคราวที่แล้วผม ไม่มีเวลาตีนะก็กลับเข้ามาไม่ทันด้วยนะเปิดเข้ามาไม่ทันเกมนะผมน่าจะจบอยู่ที่อันดับ1 ของแรงทองนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอ่ะมาพอดีฝ่านะครับไปเลิกกลับบ้านนอน <laughs> เลิกกลับบ้านนอนได้ไงล่ะที่ผมเข้ามาในเย็นนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นแพ็คนี้นะครับเล็งตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับไซนอสอมาเตอร์นะครับผมมาเจอกันหน่อยดีฝ่า <laughs> กวาดทองจงเป็นของฉัน ไม่มีแบงค์เขียวเลยว่ะแต่ว่าโอเคอยู่ จากการที่เราได้เห็นตัวแล้วนะครับ ตันตันตันตะเรนตันตันตันไม่ต้องเก่งมากก็ได้มีแค่ 1,500 เอง ผมจะเอาแบบ ย่อๆเอาแบบที่ชาวบ้านเขาเล่นกันก็แล้วกันเอ้ยเอาแบบ อ่อนให้จัดๆอะพูดง่ายๆเอา ตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ <laughs> อ่อนจัดๆจริงๆมาเลย โอ้โห <laughs> เป็นการลาด damage ดูดีจัดๆป้องกันไหมไม่ป้องป้องแป้งอะไรไม่จำเป็นดังนั้นชาโคบอก ฉันจะเก็บ stack ให้เพื่อนให้ได้ตามคำปฏิญาณของฉันอันนะโจมตีหนึ่งไม่ตายนะครับโอเคอะไรเราไม่ได้หรอกโถ่เอ้ยจริงๆจังๆก็เป็น <laughs> เก็บ stack อย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวให้พี่เฮ โชว์ลีลาขั้นเทพมาเลยตายกี่ตัวก็ไม่สน โจมตีสองตายสิครับ ไปแล้วชาโค <laughs> เอามาแกงชัดๆอ่ะโอ้โหต้มยำทำแกงเลยทีเดียวเฮ้ยผมล้มได้แล้วเนี่ยมี6อ่ะบ้าบอจริงๆเลยเอาตัวนี้แหละจัดกันไป ไม่จำเป็นต้องโชว์เชอะไรละนี่นะ พี่เฮไม่ได้ออกโรงนะโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วอ่ะ โดนไมโครตัดหน้าไปซะแล้ว <laughs> โมโนไม่ใช่ไมโคร เห็นไหมใครบอกว่าการ์ด rare ใช้ไม่ดีไม่จริงนะครับยกแรกก็ผ่านไปแล้วให้ใช้น้ำหนึ่งตัวนะครับผม <laughs> เอ้ยอะไรมันจะง่ายขนาดนี้ ถ้าใครไม่เข้ามาตีดิโอ้โห เสียใจเสียดายจัดๆเลยทีเดียว ผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้อ่อนให้อีกอ่ะอ่อนให้จัดๆเลยทีเดียวแล้วก็ตัวนี้แค่นี้ก็พอแล้ว 1,700 ก็น่าจะได้แล้วเลย <laughs> เอ้ยอะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะ <laughs> ว้าผมว่าอะไรสองยกหลังนี่แหละประเด็นเดือดแน่ๆนะครับ ผมตายแล้วเนี่ยป้องกันไหม ต้องป้องกันไหมป้องกันหนึ่งก็แล้วกันนะ <laughs> เผื่อรอดเผื่อรอดอันนี้มันรอดอยู่แล้วละป้องกันหนึ่งอ่ะแต่เราจะเก็บ stack ให้ได้นะครับมาเลย <laughs> ผมเอาบรรดาลูกเจี๊ยบมาทั้งนั้นเลยอ่ะ เรียกว่าลูกเจี๊ยบยอมพลีชีพมาเลยอันน่ ทีเร็กยังต้องกลัวคิดดูจระเข้3ตัวลุมล้อมอ่ะไม่กลัวไปได้ยังไงนะครับ เอ้ยโจมตีสองเสร็จโกสิอย่างงี้เอาตัวนี้ล้มเลยดีกว่ามั้ง ชักโมโหผมเอา7พอไม่ต้องไปเอาเยอะนะ8 9อะไรได้ใช้ไม่ตายคือถือว่าหรูหราแล้วนะ <laughs> นะโจมตี3เสร็จพี่ไมโครแน่เดี๋ยวไมโครออกมาแล้วนะ นั่น <laughs> มี200โจมตี7ตายแน่นอนจัดการมันพี่ไมโคร เงียบวะ วิ่งเข้าไป งับหน้าก็ให้ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปโอ้โห 3,000 กับ 72อะคิดดู <laughs> โอ้ย3ตัวลุมนี่รังแกจะจัดอ่ะต่อไปธาตุอะไรอ่ะขอตัวเดียวเหมือนตะกี้อีกเหรอ <laughs> อยากจะเห็นเอ้ยอยากจะเห็นเธอตัวเป็นๆเอ้ยมันให้เราใช้เนื้อ1ตัวนะครับโอเคมีประเด็นละ <laughs> มีประเด็นละมีประเด็นหลักละเฮ้ยถ้าเราลองไม่เอาเนื้อไปสักตัว เราดื้อเราลองไม่เอาเนื้อไปจะเป็นยังไงผมอยากรู้เหมือนกัน ผมจะเอานกตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เอานกตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็เอามีนกไหมแถวนี้เฮ้ยผมไม่มีนกเลยอ่ะแถวนี้ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่ะ นั่นไม่ได้นะครับต้องเอากินเนื้อไป1ตัวนะครับผมเนื้อให้มันได้อย่างงี้ดิเนื้อที่ต้องรับ damage ได้ด้วยนะ <laughs> ฉันมีอยู่แล้วเยอะแยะไปหมดโอเค มา <laughs> แค่นี้ก็สบายเพราะมันมีตัวเดียวไง <laughs> มาเลย ฉันไม่แพ้ง่ายๆหรอกป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็อยู่นะครับ <laughs> นี่มันจิแกนโนโตซอรัส Gen 2เลยนะเว้ยด้วยโมเดลใหม่ล่าสุดของฉัน แกทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว มาไม่ได้แล้ววะ <laughs> นี่มันร่างสมบูรณ์โอ้ยร่างสุดท้ายแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันแค่เลเวล33นะครับมาเลยจริงๆมันเอาแบบพวกมีกลิ่นอายมาเลยก็ได้ 4-5 พัน 7-8 พันก็ได้โอ้โห นี่มันแพ็คแบบ คนเข้าใจคนตีลีกโดยเฉพาะเลยนะครับ มันต้องอย่างงี้เวลามีลีกมีแพ็คมันต้อง หน่อมแนมหน่อมแนมหน่อยไม่ใช่แบบโอ้โห เรียกว่าแพ็คฆ่าซาตานเลยทีเดียวเอ้ยไปแล้วจิแกนโนผมนะครับพูดไปพูดมาไปซะแล้ว <laughs> มาเลยแลมด้าไม่ใช่แลมด้าแลมโพนะครับมาแลมโพชิรัต โชว์ท่าไม้ตายสูงสุดให้ดูหน่อยเน่ นกที่ตัวเล็กที่สุดเลยมั้งเนี่ยประมาณนั้น ข่วนหน้าเขาให้ข่วนหน้าข่วนหน้าตาบอดสองข้างตายเลยทีเดียว <laughs> ไม่โดนอะไรโดนตาอย่างเดียวนะครับอาการนี้โอ้ย ยกสุดท้ายแล้วฝ่า <laughs> มันลุ้นกันยกสุดท้ายมันจะแกล้งเราหรือเปล่า มันให้เราใช้น้ำหนึ่งตัวนะครับผม โอ้ยไม่แกล้งด้วยอ่ะโอ้ยสุดจัดเลยจริงโอเค หุ่นนี้ถ้าใครไม่เข้ามาตีนี่ โอ้โหเรียกว่าแบบ เฮ้ยมันเคี้ยวจริง ผมจะเอาเฮ้ย400เลยนะ เดี๋ยว400นี่1,200โอเคสบาย <laughs> สบายดีบอเลยดีเดียว มีอุ้ยมันมี1,300เองไม่เท่าไหร่ ผมจะไม่รังแกมันเท่าไหร่นะผมจะเอาแบบ เอา อุ้ยเลือกยากว่ะตัวที่มันจะไม่เก่งอ่ะมันมีน้อยเหลือเกิน เอาพันไม่เอาไม่เอาเฮ้ยผมไม่อยากเห็นผมอยากเห็นท่าไม่ตายของ นาซูโตเซราทอปดีกว่า <laughs> มาเลย เอ้ยเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้เห็นท่าไม้ตายของเซราทอปนะครับดังนั้นเอานาซูโตเซราทอปมาเล่นหน่อยมาเลย <laughs> เพลาโลดอน ที่ยังไม่สมบูรณ์เอาชนะฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้นั่น <laughs> สบายป้องกันไว้คาโปทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วความแข็งแกร่งนี้มาเลยแกจิกฉันกี่ทีแกก็โดนหนามฉันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอเค <laughs> ตายสิครับไม่ตายล้อเล่น <laughs> เก็บให้หมดเลยมี7ก็พอแล้วโถ่เอ้ยอย่างน้อยๆเรามี200อ่ะถึง200ป่ะไม่รู้ เอ้ยโจมตีหนึ่งผมยังอยู่อ่ะโอเค โอ้โหตัวนี้ไม่ธรรมดานะถึงน่าพี่คาโปซัดซะเลยดีไหม ล้มได้ด้วยเนี่ยผมจะบอกให้นะแต่ว่าผมไม่เอานะผมจะอยากเห็นนาซูโตเซราทอปนะมาเอ้ยป้องกัน2อุ้ยถ้ามันป้องกัน2ตะกี้ผมโจมตี5ล้มไม่ได้นะครับโอ้ผมลืมไปเลยมา เอ้ยโจมตี3เหลือ1จะเหลือไว้ทำไมเนี่ย <laughs> แกพลาดแล้วที่แกมาหาเรื่องกับฉัน ไม่เอาดีกว่าผมเปลี่ยนตัวนะครับผมอยากเห็นนาซูโตแล้วกันมา <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันชนเผ่าหัวแดง รอนานแล้วก็พอ วิ่งเข้าไป วิ่งนะกุกกุกกุกด้วย <laughs> ต้องทำเอฟเฟกต์เองอ่ะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมันไม่โหดไงไม่ได้อ่ะ <laughs> หัวหน้าชนเผ่าก็เอาชนะไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหคลิปสั้นจะจัดเลยทีเดียวใครไม่ตีนี่เสียดายจะจัดเลยนะโอ้ยได้เงิน อยากได้ DNA ว่ะ <laughs> โอ้ยเกือบครบเลยทีเดียวโอ้ยวันนี้เนี่ยอีชิตันรัวๆ <laughs> อีชิตันตัวที่2แล้วนะครับผม อีชิตันฉันรักนาย <laughs> แล้วก็ตามด้วย JW อีก650นะครับทุกครั้งที่เราเปิดการ์ดทองเราจะได้650นะครับโอ้ย <laughs> พรุ่งนี้แล้วสินะ มีแพ็คไหนเอ้ยอุ้ย3แพ็คพอดีเลยเฮ้ย4แพ็คเนี่ยพรุ่งนี้ ปาสปาสปาสโอ้ยอันนี้ไม่ได้เลยจริงๆน่าติดตามเดี๋ยวกูต้องได้ collabo แน่ๆ <laughs> โอ้อัตรา drop ต้อง 15% เนี่ย collabo นะครับชิบหายจริงๆเลย ตัวนี้ 1% 4% 2% ดูข้างในดิเฮ้ยแต่ว่าเราก็มีโอกาสนะ แพ็คนี้นะครับอย่าลืมกันนะชื่ออะไรนะวินเกอร์อะไรอะวีวอริเออร์นะครับอย่าลืมนะครับผม <laughs> อยากตีแล้วดิเห็นแล้วอยากจัดเลยทีเดียวเอ้ยเหลือ2ชั่วโมงเองโอ้โห แพ็คเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมแอบไปตีแพ็คนี้ดีกว่าอุ้ยพรุ่งนี้โอ้โหมีพี่สไปโนด้วยอะ ไม่ได้เลยอะต้องเก็บซะหน่อยเพราะว่ามีแบงค์100นะครับ จัดว่าอันนี้ผมติ๊กติ๊กเล่นตลอดอยู่แล้วไม่เคยผิดพลาดนะครับ นะสัตว์โลกล้านปีผม สู้ยิบตา <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับก็มาร่วมลุ้นกันนะครับว่าผมจะสามารถครอบครองแรงเพชรต่อไปแล้วก็ได้การ์ดหรือเปล่านะครับอ่ะก็ขอให้ทุกคนได้เหมือนกันนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้นะอ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยอุ้ยไปตีทันนะตอนนี้รีบเลยนะครับผมแพ็คง่ายๆอย่างนี้อย่าลืมนะอ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ารักกันจริงอย่าลืมด้วยนะครับกดติดตามด้วยปุ่มข้างล่างนะครับแล้วก็ กดกระดิ่งด้วยที่มันเป็นรูปกระดิ่งกิ้งกังกิ้งกัง <laughs> อ่ะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปละไฟ